สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ดีๆอย่างนี้นะครับ ผมทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับ วันนี้ มีสินค้าดีๆมานำเสนอนะครับ เป็น สินค้าที่หายากนะครับ ถามกันมาเยอะนะครับในเพจว่าเอ๊หรือใน YouTube นะครับ ลูกค้าผมที่เป็น FC มีไหมยันมา TF 120 รุ่น Y นะครับ ตอบตรงๆเลยว่าหาของหายากครับ รุ่นนี้ไม่มีบ่อยนะครับ วันนี้ก็พอมีสินค้ามานำเสนอกันหนึ่งเครื่องนะครับ ผมจะให้ภาพและเสียงบรรยายนะครับ เครื่องสภาพ 90% แท้นะครับ 90% แท้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง นะครับทำรีวิวกลางแจ้งเลยครับ เห็นกันจะๆเลยนะครับ จะได้รู้ว่าเครื่องเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมาฟังเสียงพร้อมกัน เดี๋ยวบอกราคาไว้ก่อนนะครับ อย่าว่างั้นงี้นะครับ ผม เป็นเครื่อง สภาพดีแล้วกันนะครับ เกรดพรีเมียมนะครับ มือสองนะครับ ราคาผมตั้งไว้ที่ 37,800 นะครับ 37,800 ราคาเนี้ย ส่งให้ฟรีทั่วไทยนะครับ ส่งให้ฟรีทั่วไทย 37,800 แต่ท่านใด มารับเองหน้าร้านนะครับ เหลือ 37,000 บาทนะครับ ลดได้ 37,000 บาทนะครับ ราคาตัวนี้ อาจจะลดได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่า ผมได้ราคาซื้อเข้ามานะครับ ให้ลูกค้าได้มีสินค้าได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวดู เนื้อตัวนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ รับประกันให้ว่าเดิมทุกชิ้นนะครับ เดิมทุกชิ้นนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ฟังนะครับ นี่ครับ ราคานี้ไม่รวมโครงรถไถนะครับ โครงรถไถเป็นสิงห์สยามพร้อมล้อยางผมขายที่ 6,300 บาทนะครับ 6,300 บาท ตัวสิงห์สยามตัวนี้นะครับ ขาย 6,300 บาทนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงตัวนี้นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เบอร์โทรร้านทรัพย์โสภณนะครับ 089 246 2253 นะครับ 089 246 2253 มา เดี๋ยวมาฟังเสียงพร้อมกัน โอเค ครับให้เสียงและภาพบรรยายนะครับผมท่านใดสนใจจริงนะครับเน้นโทรนะครับผมงดตอบแชทนะครับ เน้นโทรนะครับงดตอบแชทเพราะว่าการโทรนะครับเป็นความจริงใจซึ่งกันและกันนะครับแล้วได้คุยกันของแท้นะครับแชทก็เหมือนแชทกันถามเปล่าๆนะครับโทรชัดเจนกว่าเบอร์โทรร้านเรา 0892462253 นะครับ 0892462253 เท่านั้นไม่พอนะครับเท่านั้นไม่พอ ซื้อวันนี้นะครับ เดือนกุมภานะครับถึงวันที่15มีนาแถมน้ำมันเครื่องฟรีนะครับ3ลิตรน้ำมันเครื่องฟรี3ลิตรครับแถมให้ของใหม่เลยนะครับ อย่าลืมนะครับโปรโมชั่นนี้ ติดตามมาได้เลยนะครับผมแถมน้ำมันเครื่อง3ลิตรฟรีเพื่อท่านจะได้เติมเครื่องของท่านนะครับตัวอื่นหรือตัวใดนะครับ สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ